มันบ่ขึ้นมัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับส่องเพิงอาก้อยเนาะอันนี้ก็คือ
คำแสงบ้านนา
อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับคำใสคนโกสุริโยบันทามีแต่กูไปนาเงินสิใส่บ่มีเนาะ
ว้าวมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังไง
มื้อนี้มาพบมาพ้อกัน มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดไก่ อ่าคันว่าเอิ้นตามภาษาพื้นบ้านเฮาว่าเตะปิดมื้อนี้เฮาสิมาเตะปิดเออไก่เตะปิด
เบิ่งไก่เตะปิดเนาะ ที่อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้พวกเฮาเนาะนี่เนาะไก่เตะปิด อ้ายเพิ่นก็เอือบเนาะเครื่องที่เพิ่นเอือบก็มีหยังแน่อ้าย
มีสิงไข่อ่าใบขี้หูดหัวข่าหัวขิงเนาะ
แล้วก็ เออ
แล้วก็ลาล่าพริกไทย
ว้าย
เออ
มีหมกเอ้เนาะนี่เนาะ
เออแล้วก็ลาล่า
มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดไก่เตะปีกเตะเตะหยัง
แล้วก็สาวบริการใช่ไหม
คือว่า
ก็ดี
ว้าย
อ่า
กะลีมีฮอดกะลีเอ้ยอย่าบอกว่าฉันเอ้ย
อ่า
นี่เนาะไก่ที่ไอ้คำใช้ไก่ของเราเองเนาะซึ่งเราเป็นคนเลี้ยงอยู่ที่เฮือนของเราเองเนาะไอ้คำใช้มีทั้งไก่มีทั้งหมูแล้วก็มีหยังแน่
เป็ด
เป็ดเนาะมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดไก่เตะปิดมื้อนี้เนาะเพิ่นสิทำการ
เตะปิด
เอาไก่ลงคุมแบบใดเฮาสิมาติดตามสูตรของเพิ่นอบได้ได้
ถ้าเบิ่งนำกันว่ามันสิสุกหรือบ่สุกเนาะแต่ว่าธรรมชาติมันบ่อำนวยให้แล้วเพราะว่ามันลมหลาย
มันล่มเนาะ
แม่น
ไปมื้อนี้น้องสิเบิ่งเอ้าเจ้าเฮ็ดโลดน้องเป็นมือกล้องให้มื้อนี้อาก้อยสิเป็นมือกล้องให้อ้ายคำไสเนาะเพิ่นสิเฮ็ดไก่เตะปิด
ครับ อ่าเฮามาเบิ่งตัวจริงว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ
เบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นหน้าใดหรือว่ามันไหม้บ่หรือว่ามันสิแดงแอมแต้มเนาะนี่เนาะไก่เตะปิดของอ้ายคำไสอ้าว โซ เอฟ ซี เบิ่ง
ไก่เนาะพี่น้องเนาะ
โซเออ
อุ้ย แต่ว่าบ่ทันสุกยังเป็นตากินแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ย้อนมันสิสุกจักสิซ้ำไหลเนาะ
เออ ว้า
ไปเบิ่งนำกันเนาะแม่น
หอมเลยเนาะ หอมโคตรหอมเลยไป
จักมันจักมันสิใหม่จักมันสิ
มา
เหม็นก็บ่ทันรู้เนาะว่ามันสุกแล้วเนาะ
ลองเบิ้งมาดิป้าย
อ่าลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเออ
น้องจะเป็นมือกลองด้วย
เอา
มาลงเอาลงเบิ้ง
เอา เอาลงเนาะเอาตอนนี้เฮาก็สิทำการเอาไก่ลงเอาไก่ลงหลุมก่อน
นี่เนาะ
อ่า
เนาะท่านผู้ชมเบิ้งนำกันเนาะ
ขั้นตอนทำอิฐเนาะ อืม
นี่เนาะไก่เพิ่นเป็นตาแสบบ่ลีได้นี่
บ่ยากเนาะ ขั้นตอนเฮาเอา
ขั้นตอนเพิ่นตะบิดเพิ่นได้ขุดหลุมแล้วเนาะ
อ่า เฮาสิเอาสามลงด้วยบ่บ่บ่หลุมเนาะ
แมน
บ่หลุมเฮาตัวนี้ซะ
เพิ่นสิเอาหยังคำแสงไปนางพุ่น
เออ เออ
นี่เนาะพี่น้อง
มื้อนี้ก็ มีทั้งน้องทรายคำแสงแล้วก็น้องทรายอากอยเนาะ
หอมแล้วยังบ่ทันได้เจ้า
เออ
อ่า นี่เนาะ
มื้อนี้ก็ เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่ามันจะเป็นจังได สิสุกบ่หรือบ่สุก
คำใช้คนโกสุริโยบ้านทา
อ่า เสียบลงไป
มีแต่โกไปหนาเงินสิใส่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคำคมเพิ่นมีหลายดอกเพิ่นคือ
อ่า บ่มีเพิ่นว่า อันว่า อันว่าคำไสผู้นี้ถูกยากเหลือหลายเพิ่นว่า
เออ
มื้อใดก็กินแต่แต่
แต่ยัง
เนื้อกินแต่ตอน หาเงินบ่มีใช้แม่นทุกทุกทุกหาบ่มีเงินใช้
<laughs> ถูกแน่เนาะโอ้ย สมไปเลยคำคมเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออหากินได้กินแต่ไก่มื้อนี้
เอาคำคมขอคำคมอีก
มื้อนี้พบกับอ่าบ่าวคำไสคนกูสุริโยบันทาเนาะพี่น้องเนาะมีแต่กูไปหน้าเงินที่ใส่บ่มีอันว่าเป็ดปลาไก่นี่พอได้กินอยู่พี่น้องคันว่ามาหาทางข้าพเจ้าข้าพเจ้าสิจัดให้บ่มีก็ไปหา
นี่
บ่มีก็ไปซื้อเออ
หาหลัก มื้อนั้นก็ลักไก่บ่ตาตู
แมน
นี่เนาะขั้นตอนตะบิดเพิ่นสิเอาไก่ลงคุ้มเนาะ
อ่า ท่าก่อนพี่น้องโอ้ยจะสิเป็นจะได้เบิ่งน้ำกันเด้อ่
บ ไก่เพิ่นเป็นตาแสบเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ไก่แม่แม่ไข่ได้นี่
นี่เนาะ ไก่แม่ไข่อีกได้อไอ้เนาะเบิ่งนำกันเด้อ
หุบลงไป แปลเฟือกแปลเฟือก
แปลเพื่องไปครับ
ไป
ฮุบมาหลายๆเด้อ
ผมมาได้หลาย
ขั้นตอนต่อไปแม่นไปฮุบเพื่องเนาะ
อ่า
เฮาสิให้ใส่แรงงานเด็กน้อย
หุบดิน ใส่
ไปหามไป
อ่า
โอ้คำใส่คนโกชุริโยบันทายลีดอกนี่น้องเพิ่นเฮ็ด
มีแต่กูไปหนาเงินสิใส่บ่มี
บ่ถมหน่อยหนึงบ่หาเจ้าเฮ็ดยังไง
ถมดินเลย
บ่บ่ เอาเอาดินเอาเอาขึ้นเทิงบ่หา
ฮะ
เจ้าสิเอาดินง่อยอันนี้บ่นี่
บ่เฮาเอาดินถมถมมัน
เออ
บ่ให้มันอ้ายเขามันจังสิหอม
มันสิสุกบ่
ทุกทุกเออป้าไปอีกก่อน
นี่ นี่เนาะเอามาหลายๆเด้อฮัมเด้อ
เก็บตามแบบแบบ
เอาเนาะพี่น้องลุ้นนำกันเนาะ
แบบภาษาพื้นบ้านเฮาเนาะแต่
แม่น มาลุ้นนำกันว่า
แต่ข้าว
ลุ้นนำกันว่าไก่นี่สิสุกบ่หรือว่า เพิ่นสิตัวเฮาเนาะเออ
มันสิเป็นจังไดเนาะ
พอแล้วจังได๋ไก่สิบ่สุกหั่น
ว่าดินฟ้ามันสิอำนวยความสะดวกให้หรือบ่เนาะ
มื้อนี้ลมอยู่ปากเซก็สิบสี่องศาเนาะเฮาหนาวแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ยอยู่อันทางภาคเหนือพงสะลอกพงสาลีหรือว่า
อ่า
เอียงก็หัวพอกหัวพันโอ้ยสองสามองศาโอ้ยหนาวอีหลีอยู่ประเทศลาวก็หนาวคือกัน
เอาดิ
โคหนาวเนาะเพิ่นทำการทมเพื่องเพิ่นก็สิจูดโอ้ยมันบ่ไหม้บ่นี่อ้าย
เฮาต้อง เฮาต้องเอาเฟืองมาใส่ บ่ไหม้บ่ไหม้
บ่เพิ่นว่าบ่ไหม้เด้อพี่น้องเด้อนี่
ไหม้กับหม้อน้ำกัน
ไหม้
พอกันพอกันไปพอกันเออ
ใส่หลายโพดหำ มันสิไหม้ก่อนสุก อ่าเนาะอ้ายกับชายประเทศอ้าวลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า ก่อนอื่นกันเฮ็ดอันนี้ก็เฮาสิกรีดไฟออกก่อนเนาะ
กรีดกรีดก่อนกรีดก่อนจะไหน
อย่าอย่ามันไหม้เนาะ
ไม่เฮ็ดได้เอ้ากรีดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เนาะอยู่บรรยากาศกับตีนผู้คือเก่าเอาสิให้เบิ่งตีนผู้ ตีนผู้ตีนผู้ตีนผู้อยู่เงินใบสิบพันนั่นแหละ อ้าว มันเป็นอย่างนี้เนาะ จูดแล้วเนาะเพิ่นจูดแล้ววันนี้นี่
มาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นอะไรเนาะ
นี่บ่มันบ่ออกบ่เนี่ย
บ่บ่ใหม่
ไม่ล่ามเด้ โอ้
ตอนในการจูดเออตอนในการจูดเนาะ
พอเอาสินางเว้าพื้นกันจักบาทสองบาท อุ่นอีหลีบัดนี้อีหยังแข็ง โอ้แห้งอีหลี
เวลา
ล่มบัดนี้ตาย
ลมเนาะบ่อำนวยความสะดวกให้
มันสิมันสิเป็นจังไดบัดนี้มันสิไหม้หรือมันสิเป็นจังได
อยู่บ้านก็ย่ำแย่เนาะ
คันอยู่ในบ้านนี่หมด
แม่น โอ้
สิได้มาไล่หมอดไผ่ในใต้พวกเฮา
เออ
ตอนนี้พวกเฮากันนั่งทาอันไก่เตะปิดเนาะซึ่งว่า
ไก่เตะปิด
ไอ้คำใช้เพิ่นเฮ็ดให้เฮากินมื้อนี้เฮาอยากกิน
เออคันว่าฟังโน้นเขาเอิ้นว่าอิหยังไก่อบเฟือง
ไก่อบเฟืองทางนี้เขาเอิ้นไก่
อบเฟือง เตะปิด
ไก่เตะปิดประเทศลาวเขาเอิ้นเนาะ
เออหลังจากที่ว่าไก่เฮาเอาออกมาจากอ่ากระปิดแล้วเนาะ
เออ
ตีนเฮามันเฮาเฮาจับเอามือจับบ่ได้เนาะ
แม่น
เฮาต้องใส่ตีนเตะเขาเอิ้นว่า
เอ
อ่าไก่เตะปิดเด้
อไก่เตะปิดนี่เด้อประเทศเฮาเอิ้นไก่เตะปิด
เออ เออ เออ
เคยกินบ่ไก่เตะปิดพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่า
เออ เดี๋ยว
ทางต่างประเทศก็บ่เคยกินดอก
แมน
ฝั่งไทยนี่แถวอีสานนี่หลายนี่
อ่า
เนาะ
แมน
แม่นแถวลาวอีสานเฮานี่ห้ามเอาใส่รถ เขาใส่ให้งานเด็กหน่อยเนาะเฮ็ดไก่เตะปิดไอ้พวกเฮา <laughs> แต่ว่าร้านเพิ่นเองนี่แหละร้านไอ้คำไซเอง
อ่า อ่าอย่าคอยนะครับเริ่มยันปิดมันเตะก่อนเออพ่อก่อนเออ
พอแล้วฮัม พอแล้ว
ปิดมัดสีเต็มค่ะ
เออ
ตอนนี้เฮาก็นั่งท่าเฮาก็ประมาณห้านาทีเลยแหละเอาลงไป
เออหาหน้าที่ผ่านไปเนาะ
ปประมาณจังนาทีอ่ะ
ประมาณสิบคือสิได้กิน
กูบอก
สิบนาทีเด้อพี่น้องพุ่นว่าสิบนาที
ไฟไม่เด็ดกูบาดเดียว
คันว่า
กูบอก
ดินฟ้าอำนวยความสะดวกให้ก็คือสินอกธรรมศาสตร์บ่ลมแห้งก็คือสิบนาทีเฮาสิได้เจอกันอีก
เอ อเพิ่นน่ะ แม่นแม่นแม่น
ได้กิน เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งเห็นแต่เขาเฮ็ดเนาะอ่า
เพิ่นเอือบก็ใส่
อืม
ซ้ำเพิ่นเว้าให้ฟังอะไรเนาะ
อืม
เฮาบ่ได้ถ่ายตอนเอือบเพราะว่ามันอัน
เห็นแต่ผู้ใหญ่ก็พาเฮ็ดเฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งมาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจังไดสิ
หำไปเอาอีกไปเอาเฟืองอีก
สีแดงหรือสีดำหรือว่าสีเหลืองเนาะเออสีเหลืองหรือสีดำก็แม่นสิกินนำกันแหละมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเออ
คำแสงลองซ้อมเว้าดูในสองข่อยนี่
เออ
สบายดีเนาะมาพบ
อ้าวสบายดีเลย
เออ
มาพบกับคำแซงมาหน้าเนาะผากเด้อติดตาม
ซ้อมซ้อม
เออคอยคอยห้ามอย่าตี
ติดตามสองคำแซงแน่เนาะ
เออ
เป็นโตไทยคำแซงบ้านหน้า
คำแสงบ้านหน้าพุ่นน่ะเนาะ
มื้อนี้ก็มานำนี่แหละนำไอ้น้องเพิ่นอา
นี่เนาะ
อืม
ก้อยแล้วก็อ้ายคำไซเนาะ
มื้อนี้ถือว่าน้องชายมายามเฮาก็บ่มีหยังหลายต้อนรับเพิ่นก็มีแต่
ไก่
ไก่เนาะอ่าตัวหนึงเพราะว่าทางน้องชายถามว่าอยากหยังเพิ่นว่าอย่าอย่าเคลียร์มันหำ
อันนี้
ปะโลฮัม
มันบ่มีตัวโป๊ก
ปะโล
อยากอยากไก่เพิ่นว่าเฮาก็ได้จัดให้เอออยากไก่
ใส่
ไก่
เตะปิดเพิ่นว่า
ฟางอันเด้อ
อ่าก็ได้จัดให้เพิ่น
ใส่ฟางนี่
อ้าวลุ้นนำกันพี่น้องว่ามันสีแดงหรือว่าสีไหม้หรือว่าสีดำอ้าว
แม่น
ฟางนี่
เฮาสิถ่ายตอน
ใส่บอลนี่
ตอนสิเปิดเนาะตอนเปิดไก่
อืม
ว่าซั่นซะอ้าว
นี่บอลนี่
พอแล้วนี่นี่นี่
นี่เนาะตอนนี้ก็ผ่านไปผ่านไปประมาณแปดนาทีเนาะแปดนาทีพอเฮายังนั่งเซเวอยู่มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อไก่อบเฟืองแต่นี่มันสิเป็นอะไรมันสิคืออันเขาเจ้าเฮ็ดบ่นี่นะไปเอาอีกไปฮัม
เลย
เออยัดเช้ายัดเข้ายัดเข้า
พอแล้วบัดนี้พอ
มันสิไหม้แล้วบัดนี้
บัดนี้มันสิใหม่พอแล้ว
ปะ
เพราะ
ปะไอ้ก่อนเนาะเอ้า
มันจะสืดออกมาบ่สู้กันจะคอย
หาก็เคยเฮ็ดบ่เจ้าก็อ้าย
โอ้ยเฮาก็เคยเฮ็ด
โอ
อ่าเพราะว่าน้องทางน้องชายคำแสงเพิ่นมายามว่าอยากกินไก่
้
บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เตะปิดเออก็ได้ลองเฮ็ดเบิ่งเห็นแต่ผู้ใหญ่ใหม่สูงเพิ่นเฮ็ดเฮาก็ลองมาเฮ็ดนำเพิ่นว่ามันสิเป็นจังได
เพิ่นก็เคยเป็นสังกะรีวัดมาก่อนเนาะเป็นเป็นหมอพรให้พรกับ
หมอพร
เอฟ ซี คอยดูทางประเทศไทยและก็ต่างประเทศเอ้าให้พรเบิ่ง
โอ้ยจะใส่พรจะได้เนาะ
ให้พรโลดเอ้า
อ่ามีแต่ว่าเนาะอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะปีใหม่เดือน
คนลาวที่อยู่ต่างประเทศก็เอาเอา
เออคนคนลาวที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่อ่าผู้ที่ไปทำงานอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนาะ
อืม
อ่าปีใหม่ปีนี้เนาะสองพันยี่สิบเอ็ดขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะหาเงินหาคำขอให้ร่ำให้รวยเนาะไปไสมาไสก็ให้มีแต่คนฮักคนหอมเด้อพี่น้องเด้ออ่า เอาขอให้โชคดีปีใหม่นะพี่น้องเนาะบายเออ
อ่าบ๊ายบายเออถ้ารุ่นนำกันไก่เตะปิดของพวกเฮา
อืม เอาพ่อแดดสมันเด้อ
นี่เนาะถ้ารุ่นมันนี่เฮาสิทาแต่ไก่เตะปิดอย่างเดียวเนาะ เฮาสิรุ่นเฮาสิกินในเบิ่งว่ามันสิแซ่บอีหลีบ่เพิ่นสีมือเพิ่นเฮ็ดอีหยังก็แซ่บเบิดนะไอ้คำไสนี่เฮายอมรับอีหลีได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาผ่านไป ประมาณสิบปลายนาทีเนาะเฮาสิพาไปเบิ่งสวนไอ้คำไสเนาะ ไอ้คำไสคนโกสุริโยบ้านทา
แบบว่าใส่
เมตาโกไปหน้าเงินสิใส่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
ใส่ชีวิตแบบพอเพียง
แม่นมาเบิ่งเพิ่น
เออเพราะว่าทานกับเผาเอง
เผาถ่านอีก
เออเผาทานเอง
นี่เนาะล่มละล่มแห้งหน่อยหนึงก็ขอโทษขออภัยเด้อ นี่เนาะเอาสิไปถ่ายให้เบิ่ง โอ้สวนเจ้าคักกะลิอ้าย
นี่ แมน นี่คือบักทั่วเนาะ
อยู่ก่อนทานออกก่อน อยู่ก่อนอยู่ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวว้าวเบิ่ง
เนาะนี่คือบักทั่วเนาะของอ่าข้าพเจ้าปลูกเองเนาะบักทั่วนี่แม่น
เออ นี่เนาะไอ้คำใช้ปลูกเองนี่เนาะ
เออปลูกเองบักทั่วนี่เนาะถือว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะพี่น้องเนาะปุ๋ยชีวภาพขี้งัวขี้ควายตามตรงไร่ตรงหน้าบ้านเฮาเอง
ถั่ว แมน ไป
อ่า
ใช้ทานกัน
นี่ทานกับเผาเองเนาะ
ไผเป็นคนเผา
ไฟเผาเอง
เออ
เอ้ยก็พอนะเผา
พ่อเผาพระเจ้า
เออพอเผาทาน
นี่เนาะทานเนาะ นี่ทานเผาเองพุ่นเนาะ
ทาน
ไม่แถวหัวหน้านี่แหละ
ไปเอาทานนะ
นี่เนาะเตาถ่านของพ่อ ได้จักสอบพอมื้อนี่
เออเขาเกิดโจ้
ยังบ่ได้
เขาเกิดไม้เขาได้อาร์ต
บ่ได้ควัดเนาะ
มือควันแล้วในท่าสอบ
เออ เออเป็นห่วยบ่เนี่ย
เออห่วย
นี่เนาะมาเบิ่งนี่นะห่วยเพิ่น
อ่า อ่า นี่คือผักเนาะผักปลอดสารพิษเนาะ
ผักปลอดสารพิษสารพิษ
นี่คือ
ใช้ผักหอมอ่ะ
นี่ผักกาดเนาะ
อันนี้ผักกาดนี่เนาะ
ผักกาด
ผักกาดที่อาจารย์บ่าวเฒ่าเพิ่นมักกินผักกาดส้มดอก
ผักกาดผักกาดทารอก
เออ
อ่า
ส้มอะไร
นี่คือข้าวโพดนี่
ต้นข้าวโพดนี่ของเพิ่น
ต้นข้าวโพดกำลังสิเกิดนอออกแหนงเนาะสิกำลังสิให้หมาก
เออไป
เพราะว่า อยู่
ไปเบิ่งผัก
อยู่สวนบ่าวคำไซอยู่อึดเนาะ
เออ
ของอยากเนาะ
แบบเพิ่น
อ่า
ชีวิตพอเพียงอีหลีเพิ่นนี่
แม่น แบบอยู่แบบพอเพียงเนาะนี่คือผักบุ้งเนาะ
ผัก
เออ ผักบุ้งนี่แม่นว่าผัก บัวที่ว่าเขาสิเอาไปกินกับไก่เตปิดเนาะเออ
ใช้ผักหอมพุ่นเนาะ
อ่าผักหอมเนาะนี่ผักหอม
เอาผักหอม
ปลอมเนาะ เอาสิโลผักหอมปลอมเนาะเอามานะเอาน้ำนี่ก่อนซะ
อ่ะ
อืม นี่คือผักหอมปลอมเนาะ โอ้งามมาดีผักหอมปลอมพี่น้องเลย ผักหอมปลอมปลอดสารพิษเนาะ
ดึงดูแสงดึง ดึงเอาโล
ดึงเอาโลดครับแสง นี่
ผักซี่เพียงกูอันเข้าไปแล้ว
อ่าผักหอมปลอมเนาะ นี่ตัวไหนเฮาสิ เอาไปกินกับอ่าไก่เฮานี่ผักตำนินเนาะ
นี่หมดนะ
นี่ผักมะฮะเนาะหลายทุกแบบอยู่แบบพอเพียงพี่น้องเลย ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะ
บางบางมื้อก็บ่บ่เพียงพอที่จะกิน
อ่า บาง บางมื้อก็บ่เพียงพอสิกินครับเพราะว่าส่วนหลายเฮาก็ คนบ้านไกลเฮือนเคียงเนาะเขามาขอปั่นน้ำเฮาก็ปั่นให้เขา
เออ
เออแต่ว่าบ้านไกลชิดมีไกลเคียงพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
อ่าแนวใดมันบ่ทบบ่ทันบ้านอื่นเขาเรียนมาหาเฮาเฮาก็ตอบสนองให้เขา
แม่นแม่นแม่น
อ่า อ่า ผักงามไหมเนาะกับแสนเนาะ
โอ้คักอีหลี
อ่า
คำแสงพักย่างพักซี่
ผักซี่อ่า
อ้าวเจอกันอยู่
มาดีมาดีเอาผักบัวผักบัว
ใช่
ผักบัว
อ้าวนี่เนาะผักบัวเพิ่นเนาะ
เออ ผักบัวเนาะการเก็บผักบัวเนี่ยเขาต้องดีเนาะไปเด็ดมันสิบ่ได้กินเด้
คันไปกล
แม่นเขาต้องดีเอาเท่าละใบ เพื่อไปกินครับ
อ้าวเจอกันอยู่ที่ไก่ว่าไก่ตัวนั้นสิไหมบ่เฮาปะไว้
อ่า เอาปลาเมียนเนาะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอแล้วเนาะ
เออ
รอคอย
รอคอยแฮ่
<laughs> ถึงถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเนาะเชิงว่าไอ้คำไซคนโก้
แม่น สุริโยบันทา
มีแต่โก้ไปหนา
เงินที่ใส่แล้วแม่นบ่มี
เอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เบิ่งเอารุ่นน้ำกันว่า
รุ่นน้ำกันว่ามันสิเป็นจังไรเนาะ
มันสิใหม่หรือว่ามันจะเป็นจังได
มันสิใหม่หรือมันสิสุกเออ
มันสิสุกแล้วบ่อ้าย ไปลองเบิ่ง
เราเราลองขอดเบิ่งก่อนเออ
เอาเบิ่งเบิ่งเอา
บ่ลองบ่ฮู้เนาะ
เอาไอ้กับไส
เอาเบิ่งน้ำกันเนาะ
แล้วบอกว่าให้เมื่อไวๆหน่อยเด้อ
เอออย่าปาก
บ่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 เมื่อ
ขวดก่อนพี่น้องใจเย็น้
โอ ยตายแล้ว
โอ้ยเคลียร์พี่น้องเอ้ย
หลุดน้ำกันหลุดน้ำกันเบิ่งสีหน้าเจ้าของ
น้ำกัน ว่ามันเป็นจังไรเนาะเฮ้ย สุกบ่ได้หรือบ่สุกเนาะ
ถ้าบ่สุกนี่แสดงว่าต้องได้เอาไฟซะอีกแม่นบ่ เอาหลุดเบิ่ง
เออรุ่นเบิ่งน้ำกันเนาะเพราะว่าเฮากำลังเฮ็ดเนาะ
มันก็เป็น ได้แล้วบ่สามนาทีใกล้แล้วบ่จัก
ได้แล้วเนาะ
เอาบ่เอาดินขึ้นก่อนวะ
ดิน
อย่ามันเอาน่ะ
เอามีดมาหามีดมีดอู้ยังหุ่มอยู่เลยนี่
ยังหุ่มได้ห่อนบ่
ยังหอมอยู่โอ้ หอมเลยเด้อมีกลิ่นหอมน่ะ
มีกลิ่นหอมแต่ตั้งแต่ต้นแล้วเนาะแซง
เออ
จักมันสิใหม่บ่จัก
ใหม่เบิดบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ
ไหมก็บ่
ใหม่หอมบ่จักเนาะดูดน้ำกันดูดน้ำกันเออ
เอารุ่นนำกัน โอ้ยห้ามเจ้าก็อยากบ่
เออ
อยาก
วาย เจ้าก็อยากว่าทางนี้
อยาก
อยากอยากไก่
อยากไกลบ่หรืออยากถูกจับ
ไอ้ขี้ลาก
ไก่ขี้รักได้นี่
เอารุ่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาคืนเบิ่งอ้ายใจห่อนเลยได้นี่โอ้ย
แล้วค่ะ
ไป
บิ๊กตูมาเลย
โอ้ยถ้าเปล่าที่เขากินก่อนจังมานี่มาตอนกินบ่ได้
อย่าอย่าฝ่าอย่าให้มาได้เด้อ
อืม เอาเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ไก่เขา
เอาเอา
หลุดเด้อพี่น้องเด้อเอา
อากอยมาเนี่ย เปิดมีด
ค่อยๆ
เทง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 
โอ้
โอ้ย
ยไม่อีหลี
ข่อยยังว่าแล้วสุกเสยเออมันใหม่แต่เถอะเออ
ไม่อีหลีเนี่ยสุกเบิดแล้วบ่
สุกแล้วสุกแล้ว
ทุกคนแล้ว
อีหลีบ่
สุกแล้วเออน้ำนัวก็ออกแล้วเออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
ไม่อีหลีเนี่ย
เออพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง ปิ่นเบิ่ง
อุ้ย
หักแล้ว
เบิ่งเอิกพี่น้องเอ้ยโอ้ย
โอ้
งามเลยเอิกจีบเลยโอ้
ยครั้งแรกก็ไก่ใหม่ <laughs> คิดว่ามันสีแดงเอาเบิ่ง
กระถางเขาจากหน่อยได้นี่เขาเอิ้นมาวิธีการพี่น้องวิธีการเตะปีดหลังจากเอาปีดออกมาแล้ว อ่าวิธีการเตะปีด
ยังแข็งแห้งอยู่ไก่เตะปี
เออ เออ
โอ้ยเนี่ย
เออ
ไม่น้อยนึงก็ยามันเอา
หน่อยหนึ่งอู้น้ำนัวเนาะ
ต่อไปเขาจะไปใส่จานเขาจะกินข้าวให้ทุกคนเบิ่งเนาะนี่ข้าวเขาให้เด็กๆไปเอาเนาะ
อ่า อ่า
ไปเจอกัน
ขึ้นไปอาจารย์นะอยู่เถอะ
โอ้ยไม่
เอาแนะนำทำไปซบมันนี่
ท่านผู้ชมตอนนี้พวกเราก็
โอ้ยพักพักพักเอ้ย
พักพักพัก
ได้ไก่แล้วเรียบร้อยแล้วนี่เนาะไก่ที่พวกไอ้คำไซเพิ่นเฮ็ด ไก่เตะปิดพุ่นน่ะ
อืม
พวกเราสิมาทำการกินเนาะ
อืม
บิด้วยคำแซงเจ้า
อู้ก่อนอื่น
ไอ้คำไซ
อืม
อันนี้คำแซงเนาะว่ามันสิรสชาติเป็นอะไรเนาะมากินนำกันเบิ่ง
อ่า
จะคำสองคำอืม
อู้ เนื้อด้วย
มา
นุ่มๆเลยนุ่มๆ
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม เอาเบิ้งฮะ
น้องชิมก่อนได้บ่นี่
ได้ได้ได้
นี่เนาะพี่น้องโอ้
สดสด
หอมกรอบนอกกรอบนอกนุ่มใน
หอมเป็นหอม
อืม อืม
เบิ่งเบิ่งอยู่ก่อนเปิดไฟครับเอา
ไฟคือไฟคือหมอด
เข้านี่
ว่างหันเละว่างหันเละ
บ่บ่บ่นี่
อืม
<laughs>
เอาเอาเบิ่งอ่ะกินได้ไหม
อ่ะ
ให้โซ่ทานผู้ชมเบิ่ง
โอ้สมพักแซ่บๆสมพักอยู่สวนเขาเองนะนี่คั้นเองกินเอง
อืมนี่เนาะ
อืมสมพักด้วยพี่น้องเด้อสมผักกาดผักกาดตุ๊ดถ้าเดือจะนึกว่าผักกาดคิ้ว
อืม
อืม
ข้าวอ่อนๆอืม
อืม อืม
พักพักพัก
เปิดไฟครับ
เปิดไฟเลย
อืม
เปิดเอง
โอ้สีนุ่ม
อืม
อืม
ๆเด้อ
แค่วิไอ้
ครับวะ
อืม
แซ่บ
อืม
กินข้าวแรงเลย
อืมเมื่อเบื่ออาหารแรกน้องชายมายาม
อืม อืม
บรรยากาศไฟก็ยังมืดนะยุง
ยืนครับ
ดูง่ะอืม
อืมอ้าวแซ่บเกิน
อืมอืม
กินคำยังไงรู้อ่ะ
ผักเออ
อืม
เอออืม
อืม
แซ่บดีพี่น้องเลย
อืม
อืมยังอันตับ
เป็นไงบ้าง
แป๊บนึง
อืม
น้ำมันชุกขึ้น
ขับจ้างกินเบิ้ง
ชุกอยู่ก่อนอยู่ก่อน
ทุกเหรอ
นี่เนาะไก่ที่พวกเราเห็ดมา
อ่ะ
เอาอากำไซกินคำใหญ่ๆนะคำหนึ่งอื
นี่เนาะ
มจะแม่เต็มปากค่ะ
อืมหอมนอก
อ
กรอบนือกนุ่มในอืม
ม
มาหอดมาหอดกันนี่พวกเฮาก็สิปิดคลิปเนาะเพราะว่ามันค่ำเดี๋ยวพวกเฮาเฮ็ดค่ำโพด
แกงซุปมา
มันคำเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ว่าจะกินนั่งแบบแจ้งๆจีกินเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยแล้วก็จิบเหล้าขาวไปนำเอาล่ะท่านผู้ชมในอ้าย
ยังแสบอยู่
<laughs> ลาท่านผู้ชมดูจักบาทหนึ่ง
อ่าพี่น้องเอ้ยคลิปเฮาก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมื้อหน้าสิพ้อกับบ่าวคำไสใหม่บ่าวคำไสคนโกสิริโยวันทามิแต่โกไปหน้าเงินสิใส่บ่มีมื้อหน้าพบกันใหม่กับคลิปใหม่พี่น้อง
บายบายครับแจง
อ้าว บ๊ายบายโชคดีมีไสพี่น้องอืม
บายเนาะ จะได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะบาย